สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง ใจเขาใจเรา ผู้ฟังทุกๆท่านครับ การดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตอยู่ในสังคม มีปัจจัยต่างๆมากมายที่ทำให้เรานั้นล้าหลัง ท้อถอย ถดถอย หรือเกิดความเจริญก้าวหน้าได้ในหลายมิติ โดยธรรมชาติของความเป็นมนุษย์นั้น โดยส่วนใหญ่มักยึดถือตนเองเป็นหลักมักมีอีโก้ หรือมีอัตตาอยู่เสมอ จริงๆก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ก็มีผู้คนมากมายที่ได้ผ่านการอบรมเรียนรู้ฝึกฝนรวมถึงพัฒนาตนเองทางด้านของแนวทางการคิดวิธีการพูดกระบวนการทำ จึงมีแนวทางที่จะทำให้เกิดความเข้าใจทั้งตนเองและผู้คนในสังคมได้อย่างสร้างสรรค์อยู่เสมอ ผลเสียของการไม่ทำความเข้าใจทั้งตนเองและผู้อื่นนั่นก็คือพลาดโอกาสที่สำคัญเป็นคนไม่มีจุดยืนสังคมคับแคบไม่มีเสน่ห์ไม่เกิดการพัฒนา คุณประโยชน์จากการทำความเข้าใจทั้งต่อตนเองและผู้อื่นนั่นก็คือการเข้าใจตัวตนรู้ถึงศักยภาพที่มีสร้างสรรค์สิ่งดีได้มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลทำสิ่งใดมักทรงพลังมีความมุ่งมั่นไม่ถดถอยรู้จักการรอคอยเมื่อไม่สมหวังปล่อยวางเป็นไม่ดันทุลังมีความคิดในการสืบสานพร้อมส่งต่อให้แก่ผู้คน ดังนั้นครับการเข้าใจผู้อื่นนั้นก็จะทำให้เกิดมีความประนีประนอมเอาใจเขามาใส่ใจเราพร้อมส่งเสริมสนับสนุนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทำให้สังคมนั้นมีแต่ความสุขครับ การรู้จักตัวตนและผู้คนในสังคมด้วยการทำความเข้าใจภายใต้ถ้อยคำที่ว่าใจเขาใจเราจึงมีความสำคัญยิ่ง ทุกท่านครับใครเจอเราเขาต้องโชคดีสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC ร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีสู่สังคมอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอทั่วผืนแผ่นดินไทยและในอาเซียน วันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกทุกท่านครับ